เราอยู่ชั้นอะไรนะ
ชั้นหก
หก
ห้องไหนห้องไหน
ห้องไหน
หกอะไร
เข้าเข้าลิฟต์คนแรกคนก่อน
อ่ะโอเค เข้าไปเลย
อุ้ยลิฟต์ใหญ่อ่ะเนี่ย
ลิฟต์ใหญ่นี่ลิฟต์ใหญ่ได้อยู่
เออชั้นหก
เออ
อันนี้ชั้นเจ็ด
เฮ้ย
อุ้ย
ตามเข้าไปอีกลูก
หมอกเข้ามา
อ่าชิดในเลยครับ
เฮลมี ตามได้ไหม
พีทเข้าได้ไหมอ่ะ
อ้อ
เอ้ยพีทแกเข้ามาวินไม่ได้เข้านะวันนี้
พอแล้วพีทพีทรอรอบต่อไปนะ
จ้า
ชั้นห้า
ชั้นชั้นหก
เราไปชั้นไหน
ชั้นหก
ชั้นหกเราชั้นเจ็ด
ฉันจะ
มีชั้นเจ็ดด้วยเหรอ มีไหม
ไม่ต้องมานั่งกดลิฟต์ให้เราเลย
มีผมก็มา
นี่อยู่ชั้นอะไร
กี่คืนแล้วคะ
ฉันเจ็บ
คืนที่สองนะครับ
เอาคืนที่สอง
ชั้นสี่
อืมอายา
ใช่ไหมคืนห้า
วยี่
ชั้นห้าของเราห้าจ้ะ
สี่
ชั้นสี่ใครอ่ะ
ใครออกสิ
มา
คนเรียก
แล้วชั้นหกใช่ไหม
ชั้นหก
หกหนึ่งหนึ่ง
อยู่ชั้นอะไร
ชั้นเจ็ดกับหมอก
เออเดี๋ยวมีมีชั้นเจ็ดเดี๋ยวครูขึ้นไปดูมีน้อง
ชั้นห้ามาแล้ว
มีพี่อยู่เดี๋ยวไม่เสียงดังนะอยู่ในห้องเมื่อกี้
บายบายไปหาเพื่อนได้ไหมครู
bye bye
ได้แต่ห้ามเสียงดัง
ไปไหม ไป
ไปไปหามาวิน
ไปหามาวิน
ไปอยู่
ไปหาพี่วานัทอยู่ห้องใกล้เรา
ก็
เดี๋ยวเขาด่า
อ่ะ
บายบาย
วันนั้นมาปิดลิฟต์ให้น้อง
ชั้นหกชั้นหกเตรียมตัว
อย่าเสียงดังนะ
โอเคค่ะ
ปิดเลย
กดแค่
ก็เลยอยู่ในห้องแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอ
กดเพราะไม่ใช่พี่ต้อง
เอง
กันก็ได้ หรือว่าจะไปคืนนี้ก็ได้
เยี่ยมบอกว่ามันค้างแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกรีบค้างเนอะ
อย่าบอกริมค้างนะกูตกใจเลยนะ
ฉันชอบเธอ รีบค้างฉันตบบอลนะฉันชอบเธอ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วชั้นหกพี่วานัทกดค้างไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวออก
เฮ้ยหกหก เฮ้ย มีแค่ก็แสดงเหลือแค่เราสองคนเหรอ
กดค้างไว้ก่อนกดค้างกดค้าง กดค้างไม่เป็นอ่ะ
ชิปตูด
ให้บุ๊กโดนหนีบคนเดียวไป
บ๊ายบายครับพี่
เฮ้ยบุ๊กระวังโดนหนีบเว้ยเฮ้ยพี่ระวัง
ป๊าป๊า
เอาแล้วน้องอยู่ได้เหรอ
ชั้นเจ็ด
บอกอยู่เฉยๆอยู่เฉย going up อยู่กันแค่สองคนน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดินทางสู่สวัสดิภาพไม่ใช่เปิดมาเจอผีนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ
ไปไปอุ้ยขอโทษ
ไป อันไหน
เจ็ดศูนย์สี่เราต้องไปทาง ทางไหนวะ
ทางนี้
ทางซ้ายเจ็ดศูนย์สี่เฮ้ยเดี๋ยว
ทางนี้
อยู่ฝั่งซ้ายแหละอ๋อนั่นนั่นนั่น นี่
นี่ไงเร็ว
เดี๋ยวหลบหลบไปก่อน ถ่าย ถ่ายไว้
เร็ว เฮ้ย
เสียงใครอ่ะ
เสียงใคร
อ๋อโอเค ห้องหนึ่งศูนย์สิบเหรออ๋อโอโอเค
ขอโทษครับ
อะไรอะครับ
ไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
โรงโรงเรียนไม่มี
ไอ้นี่มันเอ๋อไอ้
ไม่
นะไอ้เอ๋อ
ใครเคาะนะ
ไอ้นี่
ไม่ได้ขอ
ไม่มีใครขอครับ
อ๋อโอเค พี่หนูว่าเสียงเพื่อนเฉยๆขอโทษนะ
โอเค
ไอ้หมอกเออ
โอเค เห็นเขาบอกว่าต้องใส่เข้าไปไม่ใช่เหรอ เออเปิดไฟเปิดไฟนะ
ไอ้หมอกเข้าไปเออ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปล็อกประตู
โคตรเล็กเลยอะอะไรเนี่ย